ที่จังหวัดตรังเกษตรกรเลี้ยงกุ้งมังกร7สีขายดีรับปีใหม่ แต่ผลิตไม่พอขายค่ะ ที่บริเวณหน้าท่าเรือบ้านพร้าวหมู่1ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะ คุณประสิทธิ์เบญสะอาดหรือบังหยัดอายุ 52 ปี เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังมายาวนานกว่า 30 ปีค่ะ ได้เปิดเผยค่ะว่าปัจจุบันเลี้ยงกุ้งมังกร7สี หรือกุ้ง lobster จำนวนประมาณ 50 ตัว เพื่อจำหน่ายให้กับร้านอาหารในพื้นที่และนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมกระชังค่ะ กุ้งมังกร7สีของเกาะลิบง ได้รับการยกย่องว่ามีรสชาติ หวาน มัน เนื้อแน่น นุ่มอร่อยค่ะ ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว โดยกุ้งมังกรที่พร้อมจำหน่ายขนาด 400-500 กรัม ใช้เวลาเลี้ยงกว่า 1 ปีค่ะ ราคาขายกิโลกรัมละ 3,000 บาท อย่างไรก็ตามผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะ เนื่องจากปัญหาหญ้าทะเลเสื่อมโทรมส่งผลต่อระบบนิเวศในพื้นที่ทำให้จำนวนพันธุ์กุ้งมังกรลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยคุณประสิทธิ์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะว่ากุ้งมังกรตัวเล็กที่นำมาขุนซื้อต่อจากชาวประมงในพื้นที่ในราคาตัวละ 100-200 บาทค่ะ ก่อนเลี้ยงจนได้ขนาดที่เหมาะสมเพื่อจำหน่าย สร้างรายได้ทั้งให้ตัวเขาเองและชาวประมงพื้นบ้านค่ะ โดยเมื่อก่อนเคยส่งกุ้งมังกรไปยังจังหวัดภูเก็ตครั้งละ 200-500 ตัว แต่ปัจจุบันสามารถขายได้ในเฉพาะพื้นที่เท่านั้นค่ะสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นอกจากกุ้งมังกรแล้ว ยังมีปลาชนิดอื่นๆ เช่นปลากระพง ปลาเก๋า และปลาไหลมอเร่ค่ะ ที่พร้อมจับขายต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่เกาะลิบงค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไหมคะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ
บางคะตอนนี้ราคาเป็นอย่างไรบ้างกุ้งมังกรคะ
มังกรช่วงนี้อยู่ที่ 3,000 บาทครับกิโลหนึ่ง
มันดีไม่ดียังไงคะ
ก็ได้อยู่ครับใช้ได้
ราคาปกติมันไหมคะ
อะไรนะครับ
ราคาปกติมันไหมคะ
ราคาปกติครับ
แล้วตอนนี้ส่งขายที่ไหนอยู่คะ
ส่งกายที่บ้านเราเนี่ยครับอยู่ที่นี่ก็ได้หรือว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็ขายได้เลยครับ
ขายได้เลยอยู่ตรงนี้เลย
ครับผม อยู่ตรงนี้เลยครับ
เดือนหนึ่งขายได้กี่ตัวแล้วคะเป็น
ประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณ10 ตัว5 ตัว10 ตัวอะไรอย่างนี้ครับแล้วแต่ก็จะสั่งด้วยครับ
เขาสั่งเป็นคือตัวหนึ่งน้ำหนักสุดกี่กิโล
ครึ่งเป็นกิโลก็มีครับ
อันนี้ขนาด
ครับผม ขนาดครึ่งกิโลครับ
ใช้เวลาเลี้ยงนานไหม
ปีเป็นปีเลยครับปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ครับผม
หนักสุดกี่กิโล
หนักสุดประมาณ1 กิโล
1 กิโลนี่ใช้เวลาเลี้ยงนานไหม
2 ปี ใช่ครับ
แล้วเราพันธุ์มาจากไหน
เราพันซื้อมาจากใน ชาวบ้านหามาครับ ชาวบ้านหามาขาย ได้
เราซื้อยังไงคะ
เราซื้ออยู่ประมาณ เป็นตัว ถ้าตัวเล็กตัวประมาณ300 200อะไรอย่างนี้ครับ เอามาเลี้ยงไว้ประมาณ3
กี่นิ้ว
นิ้ว4 นิ้ว ตัวประมาณ100หรือ200 บาทครับ
เราเอามาเลี้ยง
เอามาเลี้ยงไว้ ใช้เวลาเป็นปีนั่นแหละเนี่ย
เห็นเมื่อก่อนเราต้องส่งภูเก็ตตลาดภูเก็ตนะเดี๋ยวนี้เราไม่ต้อง
ภูเก็ตไม่ได้ส่งเพราะว่าของมันน้อยเกิน ในทะเลเริ่มน้อยเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อ๋อจริงเหรอคะ
ครับ
เหมือนหญ้าทะเลที่มันตายไปมันมีผลกับไอ้เรื่อง
มีครับ
มากเลยเหรอคะ
มากเลยไม่มีของเลย
อ๋อ
หญ้าทะเลตายก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีด้วย
แล้วเมื่อก่อนล่ะคะตอนที่หญ้าทะเลอุดมสมบูรณ์
และนี่คือเรื่องราวของเกษตรกรเลี้ยงกุ้งมังกรเจ็ดสีที่เกาะลิบงค่ะ
ปลากระเป้าอยู่ด้านล่างเห็นไหม ปลากระเป้า นั่นนะมาโชว์อยากจะโชว์ด้วย
ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างรายได้ให้กับชุมชน แต่ยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดตรัง หากคุณมีโอกาสมาเยือน อย่าลืมแวะชิมกุ้งมังกรสดๆ จากกระชังและสัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ขอบคุณที่ติดตามเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ